ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องเว็บ Gaming Roblox นะครับ วันนี้ผมจะมา สอนหาดาบใหม่กับปืนใหม่ในMagic Sea นะครับ ว่ามันหายังไงนะครับโอเคนะครับ เกาะใหม่มันก็จะเป็นเกาะประมาณนี้นะครับ เป็นเกาะใหม่นะครับ โอเค อันนี้ก็จะมีเกาะใหม่นี้ก็จะมีให้เราสุ่ม ธาตุได้นะครับ เป็นที่สุ่มธาตุนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะสอนหา katana กับปืนที่มาใหม่นะครับ อันนี้คือเงินผมนะครับ ผมเลเวลตันแล้วนะครับ เล่นมาตั้ง น่าจะเกือบอาทิตย์แล้วนะครับ katana ให้เรามาเกาะนี้แล้วจะเป็นแท่งสูงๆนี้ใช่ไหมครับ ให้เรามานะครับ katana ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ราคา 25,000นะครับ จะซื้อเลยครับ นี่ได้แล้ว นี่นะครับ katana โอเค มันจะเป็นนี้นะท่านผู้ชมหน้าตาเวลาฟันฟึบ โอเค พอได้อยู่ แล้วก็มาคีสีก็จะ โอ้ my gosh สีส้มเลยท่านผู้ชม skill Z เป็น horizontal slash ฟึบอย่างนี้ท่านผู้ชม skill X เป็น flash slash อย่างนี้นะ ชุบอย่างนี้ท่านผู้ชม ฟึบไปอย่างเงี้ย ถามว่าโหดไหมก็โหดอยู่นะครับ โอเค skill ก็จะประมาณนี้นะครับ stat ดาบผมก็ตันนะครับ weapon ผมน่าจะ ปืนก็ให้มาข้างๆตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นมีปืนขายนะครับ เป็น dual pistol นะครับ ราคา 20,000นะครับ นี่ได้แล้ว อ๋อ น่าจะพกได้แต่ละอันนะท่านผู้ชม เวลายิงก็จะประมาณนี้ ปิ้วปิ้ว skill Z เป็นการยิงรัวๆ ปุ้งปุ้งปุ้งอย่างนี้ท่านผู้ชมคลิกก็ยิงได้นะ skill X เป็นการตีลังกาแล้วก็ยิงอย่างนี้ท่านผู้ชม ฟุบปึ้งอ๋อสองนัดเลย ถามว่าดีไหมก็น่าจะดีอยู่นะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะไปลอง เพื่อไปลองดูกับบอสใช่ไหมผมจะไปลองดูกับบอสว่ามันดีไหม คือตอนนี้นะท่านผู้ชม ผมยังไม่มี มันเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมยังไม่มีพวก อันนั้นเลย ถ้าใครได้ ท่านผู้ชมได้ <laughs> แบ่งผมบ้างก็ได้นะ เพราะผมยังไม่มีเลยผมขอก็ได้นะครับ บางครั้งถ้าผมอาจจะแบบมี live stream อะไรบ้างก็อาจจะมีบ้างนะครับ ที่เดี๋ยวผมจะมาลองยิงดูนะว่าถ้าว่ามันแรงแค่ไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวจะลองยิงดูนะครับ ปิ้วปิ้วโอ้แรงอยู่นะ แรงอยู่นะ เฮ้ยดีอะเจ๋งอะ คือมันยิงระยะไกลได้นะท่านผู้ชม เฮ้ยปึ้งปึ้งปึ้ง ไม่โดน เซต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 อุ้ยเฮ้ยแรงเฮ้ยตีบอสได้ดีเลยนะท่านผู้ชม เฮ้ยตีบอสได้ดีเลย ตีบอสได้แบบอย่างดีแน่เลยเนี่ยโอ้ยอย่างเท่ Z เอ้ย X ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอุ้ยแรงแรงแรงมากแรงมาก แรงจริง ไม่ได้โกหก แรงจริงนะผู้ชมดู ปุ๊บปึ้งเอาไม่โดนน่าจะต้องระยะใกล้อ่ะ อุ้ยแรง แรงเลยแรงเลยบอกขอบอกเลยว่า แรงจัดจัด แรงอันนี้คือ เวลาเครื่องมาคีนะเวลาไม่เครื่องมาคีก็จะประมาณนี้ ผมอัพ weapon ตันก็เดี๋ยวดู damage นะครับ317นะครับแต่ถ้าเครื่องมาคีก็396นะครับ โหดมากโหดจริงโหดจริงผมแนะนำให้ซื้อนะผมแนะนำ เพราะ ตอนนี้ ปืนอาจจะโหดกว่าดาบก็ได้นะท่านผู้ชม นะยังโหดเลย โอเคเดี๋ยวจะไปลองไปดู katana นะครับว่าจะดีไหม นี่ครับ katana UZ ปึ้งโอ้7เอ้ย400เฮ้ยแรงนะ แรงกว่าอันนั้นอะ แฟลช ชึบ ไม่ผมไม่เห็น damage อะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเอาใหม่ flash slash ไม่เห็นนะท่านผู้ชม อะติด Z โอเค ผมไม่เห็นนะท่านผู้ชม ก็ลดประมาณนี้ถ้า ตีพวก บล็อกพวกเนี้ย อุ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย ก็แรงไหมก็ถามว่าแรงมันก็ไม่ค่อยนะมันก็พอได้ พอใช้ได้ก็ ถ้าเอาไปตีบอสเอาไปอันนั้นก็ ไม่ได้ดีอะไรมากนะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ไปตีตรงบอสน้ำแข็ง บอสแชงเผื่อจะได้ดาบเพราะผมไม่ได้เลย พอไปตีตัวนั้นก็ได้แต่ของแบบเนี้ยไปตีบอส เรียกว่าอะไรอะ บอส พวกบอส บอสนั่นนะท่านผู้ชม บอสเอ้ยผมเป็นไรเนี่ย เฮ้ยบอสนี่เกิดท่านผู้ชมบอสนี่เกิด บอสตรงนี้เกิด เชียบอสตรงนี้เกิดปังปาดไปดิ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 เร็ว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 ผมต้องตีให้ได้ผมต้องตีให้ได้ผมอยากได้ดาบ saber เร็วเร็วดาบ saber จงมา เดี๋ยวผมเปลี่ยนดาบเปลี่ยนเป็นปืนได้ไหม ปืนมันโหดดีอะเนี่ยดู pistol เนี่ย เอ้าทำไมมันเป็นดาบอะอ๋อเอาดาบเก็บก่อนแล้วก็ equip โอเคได้แล้ว ยิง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  ปู อุ้ยยังโหดอะตาย ตาย โอเคไม่เป็นไรท่านผู้ชมเอาใหม่ เอาบอสหาย โน่บอสหายไปไหน อย่าบอกนะว่ามีคนตีอยู่อะ ฮะอ๋อนี่บอส โอเคเดี๋ยวผมลองเอาปืนตีดูก่อน ถ้ามันตีดีผมก็จะ นั้น ลงมานี่เดี๋ยววอตมาเร็วมานี่มาทางนี้ ผมเก็บก่อนเอา katana ก่อนผมถนัด katana เงยเจ้าบอสเจ้าบอสนี่เจ้าบอสดื้อย่าย่าย่าเจ้าต้องตาย เดี๋ยวนี้ นี่ ผมขอเถอะอยากได้ดาบมาก ขอร้อง ขอร้องขอให้ได้ดาบ เพราะว่าผมตีแค่ไหนผมก็ยังไม่ได้เพราะโอกาสมันกว่าจะได้นะท่านผู้ชมประมาณ 10% เอง แค่ 10% อะ เฮ้ยได้ปะได้ปะ เฮ้ยได้ท่านผู้ชม ได้ ผมได้ดาบ ท่านผู้ชม ผมได้ดาบ Oh my gosh ผมได้ดาบได้ไงเนี่ย What ได้ไง ไม่น่าเชื่อเลยว่าผมจะได้เนี่ย โอเค โอเคนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ คลิปหน้า บ๊ายบาย เดี๋ยวผมคลิปหน้าเดี๋ยวผมว่าจะรีวิวดาบแชงนะครับ ดาบทั้งหมดในเกมอะไรประมาณนั้นนะผู้ชม บ๊ายบาย